สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Spiritualreading Tarot นะคะ แผนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เตรียมไว้ให้กับคุณคือเรื่องอะไร มาให้ไพ่ของแม่หมอช่วยบอกนะคะ ไพ่สองสำรับนี้ในการอ่านคำทำนายนะคะ เดี๋ยวเขาเก็บ Oracle ไว้ก่อน มาดูพลังงานของคุณผ่านไพ่ทาโร่สำหรับนี้แล้วกันนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ขอดูพลังงานของคุณ คุณได้ไพ่ The Hermit แล้วก็ไพ่ The Moon The Hermit กับ The Moon เป็นไพ่ Major Arcana พลังงานของคุณในตอนนี้เรียกได้ว่าเข้มข้นมากๆ พลังงานของเซนส์ พลังงานของสัญชาตญาณ พลังข้างในของคุณน่ะ คุณกำลังเรียนรู้และเข้าใจ สัญชาตญาณภายในตัวเอง เข้าใจจิต เข้าใจตัวตนที่แท้จริง กำลังเรียนรู้ และเป็นจุดที่ดีนะ เป็นการเรียนรู้ในจุดที่เรียกได้ว่าไม่ใช่ต่อแตะ คุณพัฒนามาแล้ว ไพ่ The World พลังงานดีจังเลยอะ ไพ่สี่ไม้เท้า แล้วก็สามไม้เท้า พลังงานดี พลังงานของเจ้าของคลิปวันนี้คือดีมากๆเลย หนึ่งถ้วย เป็นพลังงานของคนที่เข้าใจสัจธรรมความเป็นจริงในการใช้ชีวิตดีเยี่ยมมากๆเลย เห็นอะไรหลายๆอย่างอยู่เหนือโลกใบนี้ อยู่เหนือโลกหมายถึงการที่คุณอยู่เหนือสภาวะที่มนุษย์ทุกคนในโลกมนุษย์ใบนี้เขาเจอถึงแม้คุณจะเจอนะ แต่คุณอะประมวลผลต่อสถานการณ์ต่างๆไม่เหมือนกับคนอื่น คุณเข้าใจทุกอย่างได้มากขึ้น คุณมีชุดความรู้ที่ระดับอาจารย์ ระดับ ปรมาจารย์ คุณ อาจจะศึกษาหาความรู้มา เรียกได้ว่าตั้งแต่ ไม่ใช่พึ่งต่อแตะมานะ มันเป็นชุดข้อมูลความรู้ของคุณตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้วอะ คุณจะรู้ได้เฉพาะตัวเอง แล้วทีเนี้ยคุณเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดอะ ในตอนเนี้ย คุณจะเห็นได้เลยว่านี่คือประโยชน์สูงสุดในการ บางคนศึกษาธรรมะ บางคนอ่านธรรมะ บางคนฟังธรรมะ บางคนฟังพอดแคสต์ต่างๆ และนี่แหละคุณเอามาใช้ คุณอาจจะฟังมาแล้วเป็น10 ปีอะแต่ก็คือฟังตอนนั้นมันก็คือมันชื่นใจ บางคนฟังธรรมะแล้วชื่นใจ แต่พอเจอปัญหาจริงๆก็ร้องไห้อะไรอย่างเงี้ย ลืม แต่ก็ชอบฟัง พอมีปัญหาปุ๊บเอาธรรมะมาฟัง เพื่อปลอบประโลมจิตใจ คุณเคยผ่านขบวนการนั้นมาแล้ว แต่จุดเนี้ยมันไม่ใช่แบบนั้น คุณเอาประสบการณ์ที่คุณฟัง ประสบการณ์ที่คุณเรียนรู้อ่านหนังสือหรือฟังสิ่งต่างๆ มาใช้กับชีวิตประจำวันได้ และพาให้ตัวเองได้เติบโตแล้วไปต่อ อยู่ในจุดที่แบบมั่นคงอ่ะ ไม่ว่าคุณจะเจอสิ่งเดิมๆที่คุณเคยร้องไห้หนักมากอ่ะ ในตอนนี้สิ ถ้าเกิดคุณเจออีกอ่ะ มันจะไม่มีน้ำตา เพราะคุณเข้าใจ คุณอาจจะแค่เสียความรู้สึกเฉยๆ แต่คุณจะไม่มีน้ำตาแล้ว คนที่เข้ามาชมคลิปนี้คุณอยู่ในจุดที่แบบแน่น แน่นมากๆในความรู้ และในการแน่นในที่นี้มันไม่ใช่เป็นการ แน่นแบบว่ามีแต่ความรู้อย่างเดียวมีแต่แบบความแบบคล้ายๆอะไรไปเรียนรู้เป็นศัพท์มาอย่างเดียวไม่ใช่อ่ะแต่แน่นโดยการที่เอามาปฏิบัติด้วยแล้วเห็นผลจริง ในการใช้ชีวิตไพ่ The World อ่ะคือมันสิ้นสุด เหตุการณ์ต่างๆที่แย่ๆมาแล้วอ่ะจนเข้าใจเหตุการณ์นั้นๆได้ดีมากๆ มาดูแผนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์วางไว้ให้กับคุณ มาดูซิว่าท่านวางอะไรไว้ให้กับคุณ แผนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์วางไว้ให้กับคุณ เจ็ดไม้เท้า เจ็ดไม้เท้าอัศวินถือเหรียญ เก้าไม้เท้า แล้วก็หนึ่งไม้เท้า คุณเห็นอะไร ในไพ่แม่หมอบ้างไหมถ้าเป็นคนที่ฟังไพ่บ่อยๆหรือมีความรู้เรื่องไพ่คุณจะเห็นได้เลยว่าสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์วางไว้ให้อ่ะเป็น passion แบบจัดเต็มมาเลย เป็น passion เป็นการ action เป็นกระบวนการที่คุณจะได้ทำ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามในตอนนี้ที่คุณกำลังทำอยู่ สิ่งที่คุณกำลังเผชิญอยู่ความท้าทายต่างๆนานามากมายมันคือจุดเริ่มต้น มันคือจุดเริ่มต้นเวอร์ชั่นของคุณอีกเวอร์ชั่นหนึ่ง บางคนบอกว่าเฮ้ยเริ่มมานานแล้วแม่หมอใช่แต่มันเป็นเวอร์ชั่นเก่าไปละ ในตอนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์วางแผนเวอร์ชั่นใหม่ให้กับคุณ แล้วเป็น เวอร์ชั่นที่ เหมือนเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์อะ ท่านเตรียมที่ เหมือนเตรียมที่นั่งพิเศษเวลาเปรียบเปรยเฉยๆเวลาจะไปดูคอนเสิร์ตเวลาจะไปดูอะไรอย่างเงี้ย คุณมีที่นั่งพิเศษเฉพาะของตัวคุณที่ถูกเตรียมไว้ให้แล้วว่าใครก็ไม่สามารถมานั่งมุมนี้ได้ต้องคุณคนเดียว ซึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขามีแผนแบบนั้นที่นั่งพิเศษ ฟังก์ชันพิเศษอะไรที่มันดูพิเศษพิเศษที่ คนอื่นไม่สามารถที่จะมาแย่งไปได้อะ นั่นคือ แผนที่ท่านเตรียมไว้ให้กับคุณ คุณอาจจะรู้สึกว่า มาสักที ทำสักทีบางคนนะเพราะมันมีไพ่เก้าไม้เท้า เก้าไม้เท้านี่ก็คือแบบว่าฉันพร้อมจะไปต่อแล้วแต่คือให้มันง่ายกว่านี้สักหน่อยก็ได้อะไรแบบเนี้ยบางคนรู้สึกว่ามันต้องง่ายกว่านี้สักหน่อยก็ได้อาจจะแบบต่อว่าเล็กน้อยต่อว่าแผนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เล็กน้อย แต่จริงๆแล้วคุณก็ ทนได้อึดไพ่เก้าไม้เท้าคืออึดมากๆแล้วพร้อมที่จะเต็มที่กับมันละ คุณอาจจะเจอความท้าทายในช่วงชีวิตที่ผ่านมา เพราะไพ่ไม้เท้าขึ้นแบบเยอะมากแล้วไพ่ The Hermit ไพ่ The World อะไรต่างๆนานามากมายเนี่ย เจอความท้าทายมาระดับที่ถ้า10ก็10เลยล่ะ ถ้าเจอความท้าทายในชีวิตอ่ะ10ก็คือเต็ม10เลย เจอมาแล้วหมดละจบ หลังจากนี้จะเป็นเวอร์ชั่นใหม่ที่ไม่ต้องไปทดสอบความท้าทายอะไรอีกต่อไป ไม่ต้องไปทดสอบอะไรที่ ไม่ต้องไปกระตุ้นแม่หมอจะพูดอย่างนี้นะกัน ไม่ต้องไปกระตุ้นให้คุณแบบเข้าสู่ วงโคจรของคุณ สิ่งที่ toxic ต่างๆ เรื่องราวต่างๆ เหตุการณ์ต่างๆ ที่เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่มันแย่มากๆในชีวิตของคุณน่ะ นั่นเป็นเพียงแค่ การกระเทาะเปลือกคุณเท่านั้น นั่นเป็นแค่เหตุการณ์นำพาให้คุณมาสู่ เส้นทางนี้ ดังนั้นคุณไม่ต้องถูกนำพาแล้ว แผนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์วางไว้ให้อ่ะ คือไม่มีการที่จะต้องมากระเทาะหรือมาสะกิดหรือมาอะไรละ คุณรู้แล้ว คุณรู้แล้วว่าคุณจะเป็นใครในตอนนี้ คุณรู้แล้วว่าคุณจะทำอะไรในตอนนี้ ท่านจะจับที่นั่งพิเศษให้กับคุณในการทำในสิ่งที่คุณรู้แล้วล่ะ ว่าคุณจะทำอะไร และยังมีอะไรอีกเยอะมากมายเหลือเกิน ที่จะเกิดขึ้นกับคุณในอนาคตข้างหน้า บางคน มีความฝันที่ค่อนข้างพิเศษด้วยในช่วงนี้ มีความฝันที่รู้สึกประหลาดประหลาด มีความฝันที่เป็นนัยยะที่คุณรู้สึกมันไม่ใช่แค่ฝันธรรมดา ในเรื่องของความฝันเนี่ย แม่หมอก็อยากจะ ให้คำแนะนำหรือให้ความรู้เอาไปใช้นะ ถ้าสำหรับบางคนนะคะ เพราะแม่หมอผ่านประสบการณ์ของความฝันที่เป็นนิมิตที่แบบ มันเป็นอะไรที่เราจะต้องมานั่งแก้โจทย์ในความฝันอีกทีนึงอ่ะ แต่ทีนี้ ถ้าคุณฝันอะไรที่จะต้องเหมือนนั่งแก้โจทย์อะ บางทีฝันแบบนี้แบบนี้แต่เราไม่รู้ได้เลยว่าเขาต้องการสื่ออะไร สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการสื่ออะไรหรือใครหรือพลังงานใดก็ตามทำไมทำให้ฝันแบบนี้ นะคะ ก็คือ1ความฝันบางอย่าง มาเพื่อ บอกว่าสภาวะจิตของคุณในปัจจุบันเป็นแบบไหน ถ้าสมมุติคุณฝันแบบกลัว ฝันแบบกลัว ฝันแบบตกใจอะไรอย่างเงี้ยนะ สภาวะจิตของคุณน่ะก็ค่อนข้างที่จะเซนซิทีฟพอสมควรในช่วงนี้คุณมีความวิตกกังวล กับบางเรื่องบางอย่างอยู่ เหตุการณ์ต่างๆที่ฝันแบบดูน่ากลัวฝันร้าย บางทีฝันร้าย บางทีเหตุการณ์ที่แบบดูน่าตกใจอ่ะ เท่ากับคุณมีความวิตกกังวลกับบางเรื่อง นี่เข้าไปในยะระดับจิตวิญญาณนะ ในการไปตีความฝันของเราก็คือจิตของเราข้างในนั่นแหละ มันส่งออกมาเป็นความฝันนะคะ แล้วก็2ถ้าคุณมีความฝันในระดับที่ พิเศษขึ้นมานิดนึง ก็ สมมติว่า คุณจะได้เจอความมหัศจรรย์บางอย่าง บางทีจะได้ connect กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จะได้ connect กับพลังงานที่สูงกว่าหรืออะไรก็ตามเนี่ย หรือความมหัศจรรย์ในเรียกได้ว่ามิติที่เราไม่สามารถมองเห็นได้เนี่ย เขาจะมาทดสอบคุณก่อน ว่าคุณพร้อมไหม คุณพร้อมรับกับเรื่องนี้ไหม คุณพร้อมรับกับสถานการณ์นี้ไหม คุณพร้อมรับกับสิ่งที่มันอาจจะไม่ใช่ เขาเรียกว่ากายภาพที่เป็นเหมือนกันที่คุณเห็นเนี่ยกายภาพมนุษย์เนี่ยคุณพร้อมที่จะเจอแบบนี้ไหม ก็ทดสอบในความฝัน เพราะในฝันน่ะคือระดับจิตของคุณ โดยที่ไม่มีสมองอ่ะหรือชุดข้อมูลน่ะนะในกายอ่ะ เป็นตัวกำหนดเส้นทางร่วมด้วยอ่ะมันคือจิตแบบเพียวๆเลยอ่ะเขาก็จะมาทดสอบในฝัน ของคุณ ว่าคุณจะได้เจอตรงนี้ตรงนี้ที่แม่หมอพูดเนี่ยบางคนอาจจะไม่เข้าใจนะแม่หมอจะยกตัวอย่างเช่น เหตุการณ์นี้สักประมาณ2-3 ปีที่ผ่านมา 2-3 ปีที่ผ่านมาแม่หมอจะกลัวสุนัขมากๆเลยจะเป็นอะไรที่กลัวมากๆเพราะมีประวัติตั้งแต่เด็กๆเลยเกี่ยวกับสุนัขนะ แล้วก็ถ้าฝันเห็นสุนัขเนี่ยเราก็จะกลัว เรามีความฝันอยู่ความฝันหนึ่งที่เราเดินไป แล้วมีสุนัขเห่าแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันจะไปกัดเราหรือเปล่าในตอนนั้นนะมันจะกัดเราหรือเปล่าแต่เราไปกับใครก็ไม่รู้อีกคนหนึ่งเขาเหมือนเขาพาเราไปเจอสุนัขเห่าก่อนเห่าแล้วก็เรารู้สึกว่าก็จับมือเขาเนี่ยแหละแล้วก็แบบเหมือนกลัวอ่ะครั้งแรกก็ฝันแค่นั้นนะแต่ก็กลัวแล้วพอวันที่สองสุนัขตัวเดิมเห่าทีนี้เขาไม่ได้เห่าธรรมดาละเขาวิ่งเข้ามาหาแม่หมอด้วยเขาวิ่งเข้ามาหาแม่หมอด้วยแม่หมอก็ไล่ แล้วแม่หมอก็ตำหนิคนที่มาด้วยว่าเฮ้ยทำไมไม่ช่วยกันไล่อะไรอย่างเงี้ย ก็มีการแบบถอยหน้าถอยหลังอะไรอย่างเงี้ยเหมือนจะต่อสู้กับสุนัขนะคะแล้วพอความฝันครั้งที่สาม ก็สุนัขตัวเดิมอีก ทีเนี้ยสุนัขตัวเนี้ยมันไม่แค่วิ่งไล่ต้อนอย่างเดียวมันกระโดดเข้ามาด้วยเลยพอมันกระโดดเข้ามาแล้วอะแม่หมอเนี่ยเอามือไปจับที่คอมัน เอามือไปจับที่คอแล้วก็จับที่ปากอะไรอย่างเงี้ยเอามือจับที่คอแล้วก็จับที่ปาก แล้วก็มันเหมือนเป็นการซ้อมอะแล้วพอครั้งที่สี่แม่หมอก็ได้เจออะไรที่มันมหัศจรรย์ ในส่วนของตัวแม่หมอเท่านั้นนะแม่หมอจะไม่เล่าส่วนนั้น มันเหมือนเป็นการเตรียมจิตของเราว่าเราพร้อมไหมเราพร้อมที่จะรับตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ไหมไอ้เรื่องความฝันมันเป็นอะไรที่ มันเยอะเนาะมันน่าสนุกอะถ้าเล่าเป็นนิยายเป็นนิทานแล้วพวกคุณน่าจะชอบแหละความฝันของคุณก็จะประมาณนั้นแหละประมาณนั้นเลยเนี่ยบางครั้งความฝันของเราก็คือเป็นการจัดเตรียมดูจิตดูข้างในของเราแล้วกันว่าเราพร้อมไหมที่จะเจอเหตุการณ์ในลักษณะนี้แบบนี้แบบนี้นี่ก็เป็นอีกนัยยะหนึ่งนะเพราะว่าไพ่เจ็ดถ้วย ไพ่เจ็ดถ้วยใต้สำรับว่าคุณจะ มีบางอย่างที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับความฝันด้วยนี่แหละนะคะมีบางอย่างที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับความฝันด้วยเป็นความฝันที่มีนัยยะสำคัญก็ให้ไปพิจารณาความฝันของคุณด้วยนะคะบางทีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอาจจะ มี ทรายหรือสัญญาณหรือข้อความบางอย่างผ่านทางความฝันให้กับคุณนะคะ และมีอะไรต่อแผนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะวางไว้ให้กับคุณ The Chariot The Chariot แล้วก็ The Star แล้วก็ราชินีถือไม้เท้า แล้วก็4ไม้เท้า แม่หมอไม่แน่ใจว่า The Star ใบนี้จะเป็น เดี๋ยวขอปิด The Star เป็น10ถ้วยแล้วกัน โอเค แล้วก็10ไม้เท้าเนี่ย ชัดเจน ชัดเจนว่าหลังจากนี้ต่อไปสนุกแน่คุณ ชีวิตของคุณน่ะสนุก สนุกแบบมันมีนัยยะ มันเป็นการเติมเต็มชีวิต แล้วก็ คุณจะเข้าใจชีวิตได้มากขึ้น คุณจะไม่กระวนกระวาย คุณจะไม่หาคำตอบในชีวิตละ แผนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์วางไว้ให้เนี่ย ก็คือแผนแห่งการที่แบบคุณจะได้ทำหน้าที่ของคุณได้เต็มที่ คุณจะได้ใช้ชีวิตได้เต็มที่มากขึ้น ใช้ชีวิตแบบเป็นผู้ที่เข้าใจชีวิต ไม่ใช่ว่าใช้ชีวิตไปวันๆ ไม่ใช่นะ เป็นการใช้ชีวิตแบบผู้ที่เข้าใจชีวิต แล้วก็มีศรัทธาเป็นตัวนำทาง ได้เก็ตแล้ว ไม่สงสัยละ ไม่ได้อยู่ในจุดที่สงสัยในการกระทำของตัวเอง ไม่ได้อยู่ในจุดที่สงสัยว่าฉันจะใช้ชีวิตแบบไหน มันคืออะไรกันแน่ ไม่ใช่แล้ว ตรงนี้คือเก็ตมากๆ คุณจะได้ นั่งดูคอนเสิร์ตได้แบบเต็มตาเต็มตาเต็มหูอะไรก็แล้วแต่ คือสบายใจอะ แผนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์วางไว้ให้กับคุณเนี่ย คุณจะได้แม่หมอเปรียบเทียบกับคอนเสิร์ตหรือโรงหนังหรืออะไรก็ตามที่เป็น ที่ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาวางไว้ให้กับคุณเก้าอี้อ่ะเขาจัดเตรียมไว้ให้กับคุณแล้ว ไม่ต้องมีใครบัง ไม่ต้องมีใครมานั่งแบบพูดอะไรอย่างเงี้ย คือสบายใจในการชม ก็เหมือนกับคุณอยู่ในจุดที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะ ท่านน่ะประคบประหงมและจับวางไว้ให้แล้วว่าจุดเนี้ยปลอดภัยในการใช้ชีวิตแล้ว คุณจะได้ใช้ชีวิตในแบบที่พิเศษอ่ะ ใช้ชีวิตในแบบที่ ไม่มีอุปสรรค มันไม่มีอุปสรรค คุณจะเห็นชีวิต เท่าที่คุณอยากที่จะเห็น นี่คือแผนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์วางไว้ให้ แล้วชัดเจน คุณเข้าใจที่แม่หมอพูดใช่ไหม แม่หมอพยายามอธิบายว่า คำว่าไม่มีอุปสรรคเนี่ย ไม่ใช่ว่าคุณแบบโอ้ชีวิตแบบสบายสบายแบบดิดกระดิกนิ้ว ดีดนิ้วแล้วอะไรก็ได้มา มันไม่ได้เป็นเบสิกแบบนั้น เพราะคุณไม่ได้ต้องการแบบนั้น คุณเป็นราชินีถือไม้เท้า แล้วไพ่ไม้เท้าเกิดขึ้น คุณไม่ได้ต้องการจะแบบอยู่สุขสบาย ไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่ใช่ คุณจะได้ action ท่านรู้ว่าคุณจะต้องทำอะไร และคุณก็รู้ว่าคุณจะต้องทำอะไรด้วย คุณจะได้ทำหน้าที่ของคุณน่ะ ทำงานของคุณได้อย่างเต็มที่ได้มากขึ้น ทำในส่วนของคุณโดยที่ไม่มีอุปสรรคจากบุคคลภายนอกเข้ามาข้องเกี่ยวเลย ไม่มี จะพูดยังไงดีอะ ลิ้นไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอมอย่างนี้เหรอ เขาเรียกอย่างนี้ปะ เนี่ยแบบนี้เลย แล้วทำงานของคุณไปเลย ทำหน้าที่ของคุณไปเลย ส่วนอื่นท่าน support แล้วคุณจะ ใช้ชีวิตแบบ perfect perfect มากๆ perfect ในที่นี้มันเป็นความ perfect ที่คุณเท่านั้นน่ะ เจ้าของคลิปเนี้ย คุณจะเข้าใจความ perfect การใช้ชีวิต มันมีความรู้สึกที่มัน move ไปข้างหน้า มันขับเคลื่อนไปได้สบายๆอ่ะ มันขับเคลื่อนไปได้สบายๆ เหมือนคนที่มีรถอ่ะ มีไปอย่างนั้นนะไม่ได้ขับอ่ะ มันไม่มีประโยชน์อ่ะ แต่คุณอ่ะมีรถแล้วคุณเอารถของคุณอ่ะขับไป โดยที่รถของคุณไม่มีปัญหาอะไรเลย มันจะไม่มีปัญหาอะไรในรถของคุณเลย และคุณจะได้นำพาคุณน่ะ รถของคุณจะนำพาคุณไปสู่ที่นั่นที่นี่ได้ตามความปรารถนาเลย แบบเนี้ย มันไม่สูญเปล่า และท่านก็เห็นว่ามันไม่สูญเปล่า ท่านกำลังจะให้ที่นั่งพิเศษกับคุณในการใช้ชีวิต หรือถ้าจะพูดอีกในก็ท่านจะให้พาหนะพิเศษกับคุณเพื่อที่คุณจะได้ไปตรงนู้นตรงนี้ตรงนู้นตรงนี้ในการใช้ชีวิตของคุณได้อย่างราบรื่น คุณไม่หยุดอยู่กับที่อยู่แล้ว คุณมีความฝัน คุณมีจินตนาการ คุณมีแรงบันดาลใจอยู่ตลอดเวลา และแรงบันดาลใจของคุณ ความฝันของคุณจะนำพาให้ชีวิตของคุณน่ะประสบความสำเร็จ เข้าสู่แผนอันศักดิ์สิทธิ์ของคุณ เข้าสู่แผนการที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์วางไว้ร่วมกันกับคุณ และไพ่อีก3ใบนะคะ ไพ่อีก3ใบ ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณ มาดูใต้สำรับด้วย ชัดเจนว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านวางแผนในเส้นทางที่จะเดินไปแล้วว่าหนึ่งเลยท่านอยากจะบอกกับคุณว่าคุณต้องอยู่บนความสมดุลด้วยนะ ต้องอยู่บนความสมดุลด้วย มันจะมีทั้งสุขทั้งทุกข์มันเป็นเรื่องปกติ มันเป็นหยินหยาง คุณจะเจอทั้งสิ่งที่ชอบแล้วก็สิ่งที่ไม่ชอบเนี่ยถ้าคุณทำความเข้าใจตรงนี้มันจะใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นมากๆ แล้วท่านก็อยากจะให้คุณให้เกียรติความรู้สึกของตัวเองด้วย ถ้าคุณรู้สึกแบบไหนเนี่ยเป็นตัวนำเป็นความรู้สึกของคุณเป็นตัวนำทาง เข้าใจไหมคะ สัญชาตญาณของคุณคือความรู้สึกของคุณคือเซนส์ของคุณเนี่ยเป็นตัวนำทาง ถ้าสัญชาตญาณข้างในของคุณหรือความรู้สึกของคุณน่ะมันไม่รู้สึกดีเลย มันทุกข์ใจมันเสียใจ แสดงว่าเส้นทางนั้นน่ะมันไม่ใช่ ความคิดนั้นมันไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าเส้นทางนั้นมันไม่ใช่ คือความคิดด้วยนะ เกี่ยวเนื่องไปถึงความคิดด้วย ถ้าคุณคิดอะไรก็ตามที่ทำให้คุณทุกข์ใจอ่ะ แสดงว่ามันไม่ใช่ละ ข้างในของคุณบอกว่ามันไม่ใช่แน่นอน แต่ถ้าคุณรู้สึกดี ถ้าคุณรู้สึกมีความสุข นี่แหละ คือส่วนที่จะเหมือนเป็นเข็มทิศ ส่วนที่จะเหมือนเป็นเรดาร์ เป็นตัวนำทางเป็นหางเสือ ให้คุณเข้าไปสู่เส้นทางที่ดีขึ้นและเติบโตขึ้น ดังนั้นให้เกียรติความรู้สึกของตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็มุ่งเน้นไปที่พลังงานบวกนะคะ Focus on the positive โฟกัสที่พลังงานบวก พลังงานดีๆ อย่างที่แม่หมอบอกไปเกือบทุกคลิป ให้เรามองโลกในแง่ดี มองโลกในแง่สวย มองทุกอย่างปิดจ็อบทุกอย่างเป็นบวกให้กับเรา ทั้งหมด เพื่อ save ความรู้สึกของตัวเราเพื่อไม่ให้เรดาร์ของคุณเพื่อไม่ให้ แผนที่หรือการนำทางของคุณเนี่ยเวลาคุณจะเดินเรือหรือเวลาคุณจะเดินทางถ้าคุณไม่ได้มีไม่รู้เลยว่าจุดนั้นมันคืออะไรอ่ะคุณต้องมี GPS คุณต้องมีแผนที่ใช่ไหม นั่นแหละคือส่วนที่จำเป็นที่สุดความรู้สึกดีเนี่ยเป็นเหมือนแผนที่อ่ะเป็นเหมือน GPS ของคุณในการที่จะพาให้คุณไปสู่จุดที่มันใช่จริงๆ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณท่านวางแผนให้คุณไปเจอเส้นทางที่ใช่ของคุณแล้วดังนั้นในระหว่างทางนี้อย่าเป๊ะไป <laughs> ให้สมดุลให้สมดุลให้เข้าใจแล้วก็มุ่งเน้นไปที่ว่าฉันต้องทำได้ฉันต้องสำเร็จฉันต้องบรรลุเป้าหมายของฉัน แน่นอนคุณต้องบอกกับตัวเองแบบนั้นคือคิดดีคิดบวก คิดดีพูดดีทำดีอย่างศาสนาพุทธพูดบอกนั่นแหละมันเป็นกระบวนการจากข้างในเลยนะมันไม่ใช่เพียงแค่ศัพท์ว่าคิดดีพูดดีทำดีคือเมื่อก่อนแม่หมอรู้เพียงแค่ศัพท์จริงๆนะยอมรับเลย คือสารภาพเลยไม่รู้เลยคิดดีพูดดีทำดีเนี่ยเราคิดว่ามันแค่กระบวนการการฝึกความเขาเรียกอะไรอะแค่เราว่าเราเขาคิดนางเอกคิดพระเอกอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นคือจบ มันไม่ใช่นะมันมากกว่านั้นการคิดดีในที่นี้ก็คือคิดให้ตัวเองเนี่ยมีความสุขด้วยไม่ใช่คิดแบบนางเอกสมัยก่อนสมัยเก่าว่าเราจะต้องแบบว่า เขาทำร้ายเรา เขาคงไม่ไอ้นั่นไอ้นี่แล้วตัวเราเองข้างในอ่ะตัวเราเองข้างในกลับเป็นปมเป็นบาดแผลในใจตรงนั้นก็ไม่ใช่การคิดดีคิดบวกในที่นี้ก็ต้องแบบว่าเราจะต้องไปเข้าใจเขาแต่ไม่ใช่ว่าเป็นการยอม สถานการณ์ต่างๆที่คนอื่นกระทำให้กับเราเนี่ยนี่เปรียบเทียบสถานการณ์นะถ้ามันมีบางคนที่ toxic มากๆอ่ะกระทำคุณเนี่ยมันเขาก็ทำอะไรก็ได้พูดอะไรก็ได้หรือจะบูลลี่อะไรคุณก็ได้แล้วคุณก็ยอมว่าชีวิตคนก็เป็นแบบนี้แหละก็ขอให้เราเป็นคนดีเข้าไว้อย่างนั้นน่ะมันเป็นผิวเผินเกินไปดังนั้นมันเหมือนกับว่าพอเราเข้าใจตรงนี้คนที่บูลลี่เราปุ๊บเนี่ยหนึ่งเลยอ่ะเราอย่าไปคล้อยตามกับคำบูลลี่ของเขาหรือความ toxic ของเขาหรือการกระทำของเขาที่มีให้กับเรา สามีภรรยาทะเลาะกันหรือใครก็ตาม เราต้องรู้สึก save ตัวเองก่อนเราต้องรักตัวเองก่อนว่าฉันไม่อยากทุกข์นะฉันไม่อยากมีปัญหานะฉันจะไม่มีปัญหาฉันจะไม่ทะเลาะเลิกทะเลาะเลิกทะเลาะเลิกมีปัญหานั่นก็คือจุดหนึ่งที่เราคิดดีเลยนะคิดบวกเลยนะหนึ่งเลยเป็นการ save ตัวเองแหละคิดบวกละและอันดับสองเนี่ยไปวิเคราะห์เลยว่าทำไมคนคนนี้ถึงมีปัญหากับคุณ ทำไมเขาถึงบูลลี่คุณทำไมเขาถึงเป็นแบบนั้นแบบนี้พอคุณเข้าไปวิเคราะห์ให้ลึกเลยว่าที่เขามีปัญหากับคุณที่เขามีประเด็นกับคุณที่เขาบูลลี่คุณคุณไปทำอะไรให้เขาเดือดร้อนหรือเปล่าถ้าคุณวิเคราะห์ไตร่ตรองแล้วว่าไม่ได้เดือดร้อนเลยเราไม่ได้ไปทำอะไรให้เขาเดือดร้อนเลยก็ต้องมาวิเคราะห์ว่าแสดงว่าเขาไม่ต้องการให้คุณเติบโตเพราะเขาอาจจะ เห็นคุณดีกว่าไปวิเคราะห์ให้ลึกเนี่ยเป็นการคิดในแนวบวกเอาถ้าเกิดว่าเขาอิจฉาหรือเขาไม่อยากให้คุณได้ดีกว่าเนี่ยคิดในแง่ดีได้ยังไงแสดงว่าคุณกำลังเติบโต โดยการที่วางความอิจฉาวางการบูลลี่หรือวางอะไรของคนอื่นลงซะ แล้วก็หันมาพิจารณาว่าทำไมมันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นอ๋อเพราะฉันกำลังเติบโตเพราะฉันกำลังจะเด่นกว่าเขาเพราะฉันกำลังจะไปได้สวยกว่าเขาเป็นการพิสูจน์นี่คือการคิดบวก เพื่อทำให้ตัวเองสบายใจ แล้วเวลาจะพูดดีเราก็ต้องแบบไม่ใช่พูดเราพูด เราคิดแบบร้ายเราแบบว่าโมโหเขาอย่างเงี้ยแต่เราว่าพูดดีออกไปอย่างเงี้ย ไม่เป็นไรจ้าอะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนเป็นการย้อนแย้งถ้าเกิดเรารู้สึกข้างในว่ามันไม่ได้นะเราก็พูดออกไปเลยว่าเธออย่าพูดแบบนี้นะ เฮ้ยมันไม่โอเคเลยอะที่พูดแบบเนี้ยเนี่ยเป็นพูดดีนะเราไม่ไปด่าเขาแต่เราคือเราดีกับตัวเราเองด้วยแล้วก็ดีกับเขาด้วยเขาจะได้รู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำมันไม่ถูกต้องบางทีคนบางคนที่พูดอะไรมาเนี่ยเขาพูดโดยที่บางทีเขาไม่ได้คิดเขาสนุกกับคำพูดของเขาแล้วเราก็รับมาจนเป็นปมอีกเนี่ยมันต้องเข้มข้นขนาดนั้นน่ะไม่ใช่แค่คำว่าคิดดีพูดดีแล้วก็ทำดีในแบบที่ฉาบฉวยแต่มันคือต้องเข้มข้นในระดับตัวตนของคุณจริงๆให้ล้อไปด้วยกันให้สอดคล้องไปด้วยกันกับข้างในข้างในกับข้างนอกให้สอดคล้องไปด้วยกันจริงๆอย่าย้อนแย้งแต่พยายามหาจุดที่สมดุลที่สุดแล้วก็ดีที่สุดสำหรับคุณด้วยแล้วก็ ภายนอกด้วยนะคะก็คลิปนี้แผนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์วางไว้ให้กับคุณนะบอกได้เลยว่าชีวิตจะประสบความสำเร็จในแบบฉบับของคุณจริงๆแน่นอน คือ มีอะไรที่น่ามหัศจรรย์รอคุณอยู่นะแม่หมอสัมผัสได้ถึงพลังงานของคนที่กำลังจะได้สนุกกับการใช้ชีวิต แบบ สุดๆอะแบบสุดๆและแบบนี่แหละใช่เลยอะไรประมาณนี้นะคะก็วันนี้คลิปนี้หวังว่าคุณจะชอบนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องไว้ให้แม่หมอด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ